อันนี้พี่แกชื่ออะไร
พี่แอน
พี่แอนใช่ไหมอ๋อ เคยได้ยินชื่ออย่างเงี้ยพี่แอน
ใช่
แต่ไม่เคยเห็นหน้าตาหรอกเพราะว่าเรายังเด็กไงตอนถ้าพี่แอนนะชื่อพี่แอนนะรู้จักอยู่รู้จักแต่ชื่อเขา
ใช่ พี่แอนใช่
พี่แอนพี่แป๋วอีกคนหนึ่งเขาอยู่กรุงเทพแต่
อ๋อมีอีกแป๋วที่เขาก็เอายกให้เป็นลูกบุญธรรมเหมือน
อ๋อพี่แป๋ว
ใช่
กันใช่ไหมใช่ใช่ใช่
ได้ยินแค่ประมาณเนี้ยแต่ว่ามันไม่เคยเจอกันหรอก
อืม อ๋อ
เรายังเด็กไงแต่ได้ยินชื่อ
แล้ว พี่บุ๋มสามารถอยู่กับคุณแม่ได้ไหมอ่ะแป๊บหนึ่งอ่ะถ้าพี่หนิงไปทำงานอ่ะ
เออ
แม่แกเดินได้ไหม
พอเดินได้อยู่เอาเป็นว่าถ้าพี่เอาลูกเข้าบ้านก่อนแล้ว <laughs> ผมค่อยเอากล่องแล้วเพราะพี่ต้องทำงานเนี้ย
อ่ะโอเค
ได้ขอโทษที่รบกวนนะพี่นะขอบคุณครับ
มาลูกมา
ขาแกเยอะ
แกน่ารักจริงเหมือนที่ผู้ใหญ่บอกเลยนะ
แค่น่ารักน่ารัก ไปคุย
ยาย
จ้า
เขามาหายาย ใช่ ลูกยายอะตามหายาย
เอ้ยแม่
อะไร จ้า
หนูชื่อเต้ยนะครับ
จ้า
เต้ยทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกันอันนี้เห็นเต้ยไหม
ไม่เห็นละ
อันนี้เต้ยนะ
จ้า
<laughs> เต้ยอะทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกัน
ค่ะ
ลูกตามหาพ่อพ่อแม่ตามหาลูกอะไรอย่างเงี้ยแม่
จ้า จ้า
จ้า
แล้วเขาจะมาเมื่อไหร่ล่ะ
อะ เคยมีลูกมาก่อนปะล่ะ
มีจ้ะ
ใช่ไหมลูกคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อแอนชื่อแป๋วชื่อหนิงสามคน
เออใช่คนนี้ชื่อแอนที่เอาไปฝากไว้กับ ตาโปยกับแม่ผลใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ แล้วเขาไป เอาไปให้คนที่อยู่บ้านอะไรอ่ะ
ที่มิตรภาพไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อแม่แอ๋วกับพ่อหลุย
อ๋อ
แม่เคยไปตามหาเขาด้วยใช่ไหม
เคยค่ะเคยไปเที่ยว้หาเขาตอนเขายังเล็กอยู่อ่ะ
โอ จ้า คิดถึงลูกไหม
คิดถึงค่ะ
ลูกให้เต้ยมาตามหานะ
จ้ะ
ไม่เจอกันกี่ปีแล้ว
โอ้ย หลายปีแล้วตั้งแต่เล็กๆอ่ะ
นะ ลูกสาวเขาอยากรู้ว่าแม่เขาเป็นใคร
อ๋อ
จ้า
แล้วเขาจะมาเมื่อไหร่อ่ะ
อยากเจอลูกแล้วใช่ไหม
ใช่
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน ย ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้